สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งเลขคำนวณนำกันเนาะ งวดก่อนก็บ่ได้เอาลงให้ท่านผู้ชมเบิ่ง มาคำนวณเบิ่งแล้วมันออก เมื่อออกนี่ งวดนี้ก็สิเอามาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ มันมีจังซี่ล่ะครับ งวดที่ผ่านมา ผมบ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เนี่ย ว่ามันสิบ่เข้าเนาะ มันเข้า นี่ มันเด่นวิ่ง 0 1 2 จับคู่แล้วมันก็ได้หกคู่เนาะ สูตรนี่ก็บ่ได้เอาลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ มันมี 0 1 2 มันต้องมาคู่หนึ่ง ปกติมันมีหกคู่ จับคู่แล้ว มันเข้า 04 เนาะ มันมีสูตรดับอยู่ครับ งวดก่อนดับ มันดับบน 6 ดับล่าง 3 ก็ตัดออก มันสิเหลือแต่ 04 24 มันก็เลยออก 04 ครับ งวดนี้เลยเอาสูตรนี้มาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง นี่แหละครับ เนี่ย งวดนี้มันสิเข้าบ่ เป็นแนวทางเนาะครับ งวดนี้มาแล้วครับ 789 ตัวประกบคือ 7 กับ 8 คือเก่าครับ งวดก่อนเนี่ยกับ 3 กับ 4 ประกบ จับคู่เนาะ งวดนี้มันได้ 7 กับ 8 มันเป็นเลขเป่าก็มีครับ การเจ็ดมามันก็สิมี 7 7 7 8 8 มามันก็สิ 8 7 8 8 9 มามันก็สิมี 9 7 9 8 แค่นี้ครับ ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะ มักก็จั่งลองเบิ่ง มันหกคู่หนึ่ง เลขหกคู่ แต่มันเข้ามันต้องเข้าคู่หนึ่งครับ เลขเก่งเอาเลขคำนวณ นี่แหละครับ งวดก่อนมันก็เข้าครับ 04 ครับ แต่ว่างวดนี้เลขสิตัดออกอยู่ครับ สมมติว่าเลขงวดนี้มันดับบน 9 นี่ครับ ดับบน 9 ก็มี 97 98 ครับ แต่ว่าออกล่างได้ครับ ซื้อบนก็สิซื้อ 78 87 88 เท่านี้ครับ 77 ถ้ามันดับบน 9 อย่างนี้ก็ซื้อล่าง 97 98 แค่นี้ครับ เป็นแนวทางวิจารณญาณในการรับเบิ่งได้เลยครับ <laughs> บ่มักก็ผ่านไป แต่ว่างวดก่อนมันเข้าดูสูตรนี่ครับ เนี่ย เข้า 04 ครับ งวดนี้ก็ได้หกคู่คือเก่าครับ เลขมา 789 ปกติมันต้องมาตัวหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งพี่น้อง อีกสูตรหนึ่งบาด สูตรหนึ่งมันมาหน่อยคู่ครับ สูตรนี้มันก็เข้า 04 ตรงๆ ครับ งวดที่ผ่านมานี่ มานี่ก็มาแล้วครับนี่ มันได้ 93 งวดก่อนมันได้ 04 งวดนี้มันได้ 93 ที่มันออก 04 นะครับนี่ สูตรที่สองครับ ตัวรองคือ 94 32 เท่านี้ครับ แต่ว่ามันเคยออกแต่ล่างครับนี่ เลขสูตรนี่ มันเป็นล่างครับ แล้วก็บ่แน่เนาะครับ ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วก็มักก็ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ หามันเข้า สองสูตรนี่มันเข้าครับ ก็เลยเอามาลงให้ท่านผู้ชมเบิ่ง พิจารณาญาณเบิ่ง <laughs> มักก็ลองเบิ่งครับ มันหน่อยคู่นี่ 93 เนี่ย ผมเน้นเลยครับ 93 มันเคยออก 04 ครับ มาทบทวนเบิ่งแล้วมันออกว่างั้น 04 สูตรนี่ครับ ก็เลยเอามาลงให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวมันจักสิเข้าบ่เข้า เป็นแนวทางไว้เนาะครับ สูตรอื่นมันก็เข้าอยู่แต่ว่ามันหลายคู่ครับ ถ้าจับหลักได้คือถืก จังสูตร27คู่นี่มันเข้าคู่งวด แต่ว่าจับ ตัวเด่นบ่ได้หรอกครับ ถืกทั้งบนทั้งล่างจับคู่ถืก สูตรหนึ่งมันก็มี3คู่ครับ ถ้าเด่น5ก็มี3คู่มันจับทางบ่ได้ครับ มันก็เลยจับยากก็บ่เอามาลงให้พี่น้องเบิ่ง เอาน้อยๆคู่นี่ บนดับ9จังซี่แต่ว่ามันก็ออกล่างได้แต่ว่ามันสิดับอยู่บ่งวดนี่ครับงวดก่อนดับ6บนมันก็อยู่อยู่ครับ ดับล่าง3จังซี่มันก็บ่มีครับ งวดนี้มันก็ดับ9บนดับ ล่าง 4อย่างนี้แต่ว่ามันสิหยุดได้บ่เลขดับครับ ก็เลขบ่ติด4ครับอยู่นี่ ติดแต่9อาจสิเป็นล่างได้ มักก็ลองเสี่ยงซื้อเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย คันบ่มักก็ผ่านไป ให้ไว้เป็นแนวทาง บ่แม่นเลขปู่เลข มาแต่ไสเลขคำนวณเองเพราะว่ามันอยากเข้า แทบทุกงวดแหล้วครับ งวดว่างหันบ่เข้าแล้วครับบ่ได้เอาสูตรนี้ลงเนาะ มันก็เลยบ่เข้าจักตัว วานนี้เลยเอามาลองเบิ่ง ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง มันสิเข้าต่องวดบ่ ก็มีแค่นี้แหละครับคลิปนี้ บ่มีหยังหลายมีเลขสองสูตรใส่กันนี่ สูตรใหม่นี่เอามาลงนี่งวดก่อนมันเข้าคู่เดียว04แล้วครับ มานี้มันมี93เด่นครับ93 94รองแต่เลขสีต่ำคือ32ครับ มีแค่นี้ครับ ถ้าสิเอาสูตร มันหลายสูตรอยู่ครับแต่ว่ามันก็เข้าแปรทุกสูตรอยู่ เอาสูตรง่ายๆสูตรน้อยๆตัวนี่ มาให้พี่น้องเบิ่งนี่มันสิเข้าบ่งวดนี่ ปกติ6คู่นี่มันต้องเข้าคู่หนึ่ง <laughs> อันนี้3คู่ มันต้องเข้าคู่หนึ่ง แต่ว่างวดนี้ก็จักสิเข้าบ่เข้าก็บ่ฮู้จักเนาะ ก็ให้พี่น้องเบิ่งไว้เป็นแนวทาง มันสิเข้าเลขดังเลขเด่นเลขปู่ต่างๆ บ่ เดี๋ยวว่ามันสิเข้าเลขดังบ่ครับ <laughs> ก็ผมก็สิเสี่ยงซื้อเบิ่งครับ เพราะว่าเฮ็ดแล้วต้องซื้อครับ ที่ก็สิตัดซื้อครับ แยกกันเนาะ แยกตามเลขดับที่ผมเว้ามานะครับ ซื้อบนซื้อล่าง 93 นี่มันเป็นล่างเลยครับ ถ้าตามธรรมดามันสิเป็นล่าง 4 นี่มันดับหลัก 10 มันอาจสิมาหลักหน่วยได้ครับ ก็เลยตัวรอง 9432 ถ้าเลขสิลดระดับลงมาต่ำๆ ครับ มีแค่นี้ครับ คลิปนี้ เอามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> หาเลขเข้าเลขหยังก็สิได้ คลิปหน้าก็สิได้ลงใหม่อีกให้เบิ่งอีก เอาสูตรนี่ล่ะ คันมันเข้า เอาสูตรน้อยๆ คู่นี่ล่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง คลิปนี้ขอจบแค่นี้เด้อ สวัสดีครับ